สวัสดีตอนเช้าจากโรงแรมฮิลตันพัทยาค่ะมีบรรยากาศยามเช้านะคะ ดูค่ะยังเงียบสงบอยู่นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะ เดี๋ยวคุณรตีพาชมบรรยากาศทั่วๆไปยามเช้าที่โรงแรมฮิลตันพัทยาและที่ชายหาดพัทยาค่ะ ไปกันเลยค่ะ โรงแรมฮิลตันพัทยานะคะเขาก็ตั้งอยู่ที่เดียวกันกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ ในช่วงเช้าๆห้างก็ยังไม่เปิดนะคะ ก็ดูบรรยากาศเงียบสงบเหลือเกิน นี่ค่ะ ทางด้านฝั่งของโรงแรมแขกที่จะมาพักก็ยังไม่มีมาเท่าไหร่นะคะก็ยังดูเงียบๆค่ะดูบรรยากาศทางตรงด้านหน้าของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ ตอนนี้ห้างยังไม่เปิดค่ะก็ดูเงียบเหงา นะคะเงียบๆเลยค่ะ มองไปโน้นข้างบน โรงแรมฮิลตันนะคะ ทั้งหมด นู่นจนถึงชั้นที่เป็นร้านอาหารนะคะเขาจะมีทั้งหมด34ชั้นค่ะ ทีนี้ดูบรรยากาศทั่วๆไป ถนนเลียบชายหาดพัทยาเป็นยังไงในช่วงเช้าๆแบบนี้ ก็ยังเงียบอยู่ค่ะ คือรถราก็ยังไม่เยอะผู้คนสัญจรไปมาก็ไม่เยอะ มีผู้คนบางส่วนก็มาเดินออกกำลังกายกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ที่ชายหาดพัทยาตรงทางเดินนะคะเขามีการก่อสร้างอยู่ก็เลยเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักค่ะ นี่นะคะ ร้านกาแฟสตาร์บัคก็ยังไม่เปิดค่ะยังเงียบๆอยู่นะคะ มองไปด้านโน้น คนค้าขายเขาก็เตรียมร่มเตรียมม้านั่งไว้รอนักท่องเที่ยวค่ะ นักท่องเที่ยวจะมาคงสายๆนั่นแหละค่ะ ฝั่งนี้ด้านนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาค่ะ ก็อยู่ ข้างๆห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลนี่แหละค่ะ เนี่ย โรงแรมฮิลตัน ตรงเนี้ย นะคะ ดูช่วงนี้ยังโล่งอยู่ค่ะในช่วงเช้านะคะ มองไปด้านหน้านะคะโน่นละค่ะโรงแรมฮิลตัน ก็ข้างล่างก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ มีนักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆเนี่ยออกมาแล้ว รถบัสนะคะ สถานีตำรวจ ด้านโน้นถนนเลียบชายหาดค่ะ นะคะ ตรงเนี้ยก็มีการก่อสร้างอยู่นะคะยังไม่เสร็จมีการปรับปรุงทางเดินเหมือนเขาจะปูกระเบื้อง ปูแผ่นปูนอะไรประมาณเนี้ย ด้านนี้เช่นเดียวกัน ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ผู้คนก็มาเที่ยวได้ตรงชายหาดเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะชายหาดก็เป็นชายหาดปกติหาดทรายปกตินี่แหละค่ะ นะคะ ไม่ร่มมานั่งก็เตรียมรอนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ นะคะ ด้านโน้นเช่นกัน ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ที่ชายหาดพัทยาค่ะนู่นไล่ลงมาจากด้านหน้าเราเป็นพัทยาเหนือนะคะมาเรื่อยๆค่ะ ไล่มาเรื่อยๆแถวนี้น่าจะเริ่มเป็นพัทยากลางแล้วค่ะ เห็นไหมคะโรงแรมฮิลตันแล้วก็ห้าง เซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ ชายหาด นี่นะคะ ลมทะเลก็ไม่แรงนัก คลื่นเบาๆค่ะ ซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่ง ก็มีผู้คนมาเดินนะคะแต่ไม่เยอะเท่าที่ควร เช้าๆยังเงียบอยู่ค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะอากาศดีจังเลยนะคะ เช้านี้ที่ชายหาดพัทยาค่ะ นี่นะคะ มีร่มกลางมีเปลผ้าใบกลางรอรับนักท่องเที่ยวอยู่ค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนบางกลุ่ม ก็มานั่งกันอยู่ ตรงชายหาดนี่ค่ะ บางกลุ่มก็หาซื้ออะไรมาดื่มมารับประทานกัน หรือบางคนก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ บางกลุ่มก็มาถ่ายรูปกัน ก็มีนก นะคะหาอาหารหาอะไรกิน วันนี้ลมทะเลพัดมาเบาๆค่ะ มีแสงแดดรำไร แดดยังไม่แจ่มจ้านะคะ มีเมฆค่ะ ดูนะคะ เมฆก็ยังครึ้มๆอยู่ มีเมฆหนาพอสมควร ส่วนที่กลางทะเลตรงนั้นเห็นไหมคะ มีการเล่นร่มชูชีพค่ะ เรือ เร็วนะคะหรือว่าสปีดโบ๊ทหรือว่าเจ็ตสกีก็ลากร่มไปเรื่อยๆ ไปค่ะเห็นไหมคะอุ้ยมีเยอะเลย ฟังเสียงคลื่นซัดสาดไปด้วย ตรงนี้ก็คือเป็นทุ่นบางท่านถามว่าทุ่นอย่างเงี้ยเขาทำไว้ทำไมนะคะ ทุ่นนี้ก็คือ คล้ายๆกับว่าเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นขอบเขตที่เขาทำไว้ว่าอย่าลงไปไกลกว่านี้นะถ้าออกจากทุ่นไปเนี่ยออกจากบริเวณรอบๆนี้ไป อาจจะเป็นอันตรายหรือน้ำอาจจะเชี่ยวน้ำอาจจะลึกขึ้นอาจจะแรงอะไรประมาณนี้นะคะ ไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆอุ๊ย ดูมีหนุ่มคนหนึ่ง ถือถุงดำถุงขยะ เดินเก็บขยะค่ะเขาเป็นคนต่างชาตินะคะ เนี่ย เดินเก็บขยะตามชายหาด มีถุงดำถุงหนึ่งว้าวอุ้ยเขาน่ารักมากนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยเห็นไหมคะ เขาอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแถวเนี้ย แล้วเขาก็เก็บขยะดูค่ะ ดูขยะกองนั้น ไม่เข้าใจเลยว่าคนที่มานั่งชายหาด เอาอะไรมาดื่มมารับประทานกัน แล้วก็ทิ้งขยะกอง นี่ค่ะเป็นกองเลย เยอะเลยตรงเขากำลังก้มเก็บนะคะ โอ้ขอชื่นชมค่ะ ขอชื่นชมนักท่องเที่ยวท่านนี้นะคะ เป็นชาวต่างชาติค่ะ ไม่ใช่คนไทยนะคะ โอ้ชื่นชมเขาจริงๆนี่ค่ะ ด้านโน้นที่มองเห็นตรงด้านหน้าเรานะคะ ก็เป็น เขาพระตำหนักนะคะ แล้วก็เป็นท่าเรือแหลมบาลีไฮ ค่ะ โอ้วิวทะเล ตอนนี้ลมเริ่ม จะมีมาเยอะหน่อยนะคะพัดเข้ามาแรงหน่อย ฟังเสียงคลื่นซัดสาดค่ะ โอ้บรรยากาศทะเล ทะเล ถ้ามองย้อนขึ้นไป บนชายฝั่งนะคะ เนี่ยแถวชายหาด ก็มี ร่มกลางเรียงราย มีเปลผ้าใบตั้งรอนักท่องเที่ยวอยู่แถวเนี้ยนะคะ นี่แหละค่ะ โอ้ดู ฟังเสียงคลื่นซัดสาดแล้วก็สบายใจ เห็นไหมคะ สบายใจใจดีใจเย็นช่วยผ่อนคลายนะคะ เสียงเนี้ยช่วยผ่อนคลายได้ด้วยเป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่นี่ชายหาดพัทยาเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ